คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะพามาดูวิธีการเชื่อมต่อระหว่างตัว Digilive แปด ซี นะครับกับ iPad นะครับอ่าก็ไปที่การตั้งค่าครับแล้วก็มาที่ Wi-Fi นะครับ on Wi-Fi ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมองเห็นเป็น Digi Digi แปดนะครับ Digi แปดนะครับก็ ให้เลือกเป็น Digi แปดนะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับไปที่เบราว์เซอร์ครับ ตัวเบราว์เซอร์ที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับเข้ามาเมื่อกี้ตัว ค่า จะมีเขียนไว้ที่ด้านหลังเครื่องของตัว Digilive แปด ซี นะครับมันจะมีบอกไว้นะครับว่ากรณีที่เราเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับก็จะพิมพ์เป็น สิบจุดสิบจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ส่วนถ้าเราเชื่อมต่อ โดยใช้สายแลนนะครับโดยใช้สายแลนก็ ให้พิมพ์เป็น สิบจุดสิบจุดหนึ่ง แล้วก็จุดหนึ่งจะมีเขียนบอกไว้ที่ด้านหลังของตัวเครื่องของ Digilive แปด ซี นะครับตัวนี้เราเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับก็พิมพ์เป็น สิบ นะครับจุดสิบนะครับแล้วก็จุดสอง แล้วก็จุดหนึ่งอย่างนี้นะครับแล้วก็ ไปเลย นะครับฟังก์ชันการใช้งานนะครับฟังก์ชันการใช้งานว่ามีอะไรบ้างนะครับใน Channel นะครับ กดไปที่ Channel นะครับ select ไปที่ Channel นะครับใน Channel นะครับก็จะมีส่วนของ Preamp นะครับ Preamp ก็จะมีส่วนของ Phase Reverse นะครับปุ่มกับ Phase นะครับจะใช้งานก็ on นะครับแล้วก็มี Input Delay Delay Input ได้ สองร้อย millisec นะครับที่ Input นะครับ ส่วนถัดมาก็คือ อี คิว นะครับ อี คิว ก็จะเป็น Parametric อี คิว นะครับสี่ band นะครับ สี่ band นะครับ Parametric อี คิว นะครับสี่ band นะครับส่วนถัดมาคือ Dynamic นะครับ Dynamic ก็จะมี Compressor แล้วก็ Noise Gate นะครับที่ Channel Input นะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Bus Send นะครับ เพื่อที่จะ ส่งเอฟเฟกต์นะครับออก พี เอ แล้วก็ขณะเดียวกันก็สามารถส่งเอฟเฟกต์ออกที่ที่ aux ที่มอนิเตอร์ได้นะครับทั้งสอง aux นะครับ อันนี้คือในส่วนของ Channel Input นะครับ Channel Input ส่วน Output นะครับตัว แอล อาร์ ตัว แอล อาร์ ก็จะมี จี คิว นะครับ จี คิว เป็น สามสิบเอ็ด band นะครับเป็น สามสิบเอ็ด band นะครับมาให้จะมีเฉพาะที่ Main แอล อาร์ เท่านั้นนะครับในส่วนของ aux นะครับ ในส่วนของ aux หนึ่ง aux สองนะครับจะไม่มี จี คิว ให้นะครับมีแค่ Parametric อี คิว นะครับสี่ band ให้นะครับสำหรับ aux หนึ่งกับ aux สองนะครับ แล้วก็ ตัว Digilive แปด ซี นะครับจะมี Mute Group ให้นะครับจะมี Mute Group มาให้นะครับ ใช้งาน Mute Group ครับนี่ครับ มี ฟังก์ชันของ Mute Group มาให้นะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน Copy นะครับฟังก์ชัน Copy ก็ทำได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกด Copy ครับ Copy จะเอาวางที่ Channel ไหน แล้วก็เปลี่ยน Channel นะครับ แล้วกด Paste วางนะครับ อ่า Copy Channel ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ส่วน Scene นะครับ ฟังก์ชัน Scene ก็เซฟได้นะครับ ปกติ ฟังก์ชันของมิเตอร์ครับ มีอยู่ ฟังก์ชันของ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ Effect ก็จะมีมาให้ สี่นะครับ มี Reverb หนึ่ง Reverb สอง Delay หนึ่ง Delay สอง นะครับ แต่ละชนิดของ Effect นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ หก ชนิดนะครับ ชนิดของ Effect นะครับ Reverb หนึ่ง นะครับ นี่ Reverb สอง นะครับ ก็จะมีอยู่หก Delay หนึ่ง นะครับ ก็จะมีอยู่ หก เหมือนกัน Delay สอง นะครับ ก็จะมี หก เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะใช้งาน Effect ก็ on นะครับ แอล อาร์ นะครับ แต่ใช้งาน Effect ที่ Monitor ก็ on ที่ aux หนึ่ง สอง ให้เป็นสีเขียวนะครับ ให้เป็นสีเขียว ส่วนเวลาเราใช้งาน เวลาจะใช้งานนะครับ จะใช้งานนะครับก็ select ถ้าเราจะส่งเอฟเฟกต์ออกไปที่ พี เอ แล้วก็ Monitor นะครับ แล้วก็กด Bus Send นะครับ กด Bus Send แล้วก็ส่งเอฟเฟกต์ออก พี เอ ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถส่งออกที่ Monitor ก็คือ aux หนึ่ง aux สอง ได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ จะใช้งานก็คือ on ตัวนี้ให้เป็นสีเขียวนะครับ ตัวที่เราจะใช้งานนะครับ aux หนึ่ง aux สอง แล้วก็ Reverb ที่เราจะใช้งานนะครับ ใช้งานง่ายครับ ส่วนใน Channel ที่เป็น ยู เอส บี ที่สำหรับ Record แล้วก็ Playback นะครับ ที่ Channel นะครับก็จะใช้คำว่าตัวคำว่า Music นะครับไปสำหรับ ไปสำหรับ Play นะครับเป็นเป็น Music นะครับ ฟังก์ชันของ ที่อยู่ใน ของ Music นะครับก็จะมี ปุ่มกราเฟตนะครับ แล้วก็ Input ก็จะเป็น Gain Trim นะครับ Input นะครับจะใช้งานก็ on เข้าไปนะครับ แล้วก็มี Parametric อี คิว นะครับสี่ band นะครับส่วน ส่วนของฟังก์ชัน Dynamic ก็คือ Com Gate คือไม่มีนะครับที่ Channel ของ Music นะครับ Channel ของ Music จะไม่มี นะครับ Channel ที่เป็น Stereo นะครับ Channel เจ็ด Channel เจ็ด แปด นะครับที่เป็น Stereo ในส่วนของ Preamp นะครับก็จะมี Input นะครับก็จะมี Input เป็น Input ที่เป็น Gain Trim นะครับ ใช้งานก็ on เข้าไปครับ แล้วก็ Phase Reverse ครับ แล้วก็ปุ่ม Sum นะครับจะใช้งานก็ on เข้าไปนะครับแล้วก็ อี คิว อี คิว ก็เป็น Parametric สี่ band นะครับเหมือนเดิม ในส่วนของ Dynamic ก็มีมาให้นะครับที่ Channel Stereo มี Compressor แล้วก็มี Noise Gate นะครับมี Noise Gate ในส่วนของ Bus Send นะครับก็สามารถ ส่งออกที่มอนิเตอร์ได้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันของ Channel Stereo นะครับ Channel Mono Channel Stereo นะครับ Channel Music นะครับ นี่คือฟังก์ชันการใช้งานที่อยู่ในตัว Digilive แปด ซี นะครับ